สังคมแห่งการเรียนรู้ โอ้โห ชื่อฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ โลกที่แบบเราทุกคนเรียนรู้กันได้ตลอดชีวิต แต่ เอ๊ะ เคยลองคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้าไอเดียที่มันดูสวยหรูขนาดเนี้ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่มายาคติล่ะ แถมยังเป็นมายาคติที่ซ่อนอันตรายบางอย่างเอาไว้ด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกการปะทะกันทางความคิดที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆในเรื่องนี้กันครับ นี่คือภาพฝันในอุดมคติเลยนะฮะ คือสังคมที่การเรียนรู้มันไม่มีวันจบสิ้น ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็เรียนรู้ได้ตลอด เนี่ยแหละครับ คือหัวใจหลักของสิ่งที่เรียกว่าสังคมแห่งการเรียนรู้ โลกที่การเรียนมันไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนหรือตอนเรารับปริญญา อืม มันเป็นภาพที่สวยงามมาก สวยซะจนบางทีเราก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ มันจริงเหรอ และตรงนี้แหละครับที่เป็นเหมือนทางแยกสำคัญเลย คือเรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายที่มันสูงส่งจริง ๆ หรือว่าเรากำลังเดินหลงเข้าไปในกับดักของมายาคติที่มันอันตรายกันแน่ โอ้โหคำตอบของคำถามนี้นี่ เดิมพันสูงมากเลยนะครับ เพราะมันจะไปกำหนดทิศทางนโยบายการศึกษา กำหนดอนาคตของสังคมเราไปอีกยาวนานเลย เอาล่ะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเราจะไปลองฟังฝั่งที่เขาโจมตีแนวคิดนี้กันก่อนเลย มาดูกันว่าทำไมไอเดียที่ฟังดูดีๆขนาดนี้ ถึงถูกมองถูกตราหน้าว่าเป็นมายาคติยุคใหม่ที่เป็นภัยไปได้ นักวิจารณ์สองท่านนี้ครับฮิวส์กับไทเนี่ยเขาไม่ได้แค่วิจารณ์แบบผิวเผินนะ แต่เขาชี้เปรี้ยงลงไปเลยว่าไอ้คำว่าสังคมแห่งการเรียนรู้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับม้าโทรจันเลย คือภายนอกเนี่ยดูสวยหรูมากห่อหุ้มด้วยคำว่าการศึกษาเพื่อทุกคน แต่ข้างในเนี่ยมันซ่อนเครื่องมือของกลุ่มผู้มีอำนาจเอาไว้ ที่ใช้มันเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆ โอเค ทีนี้เรามาลองสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อยดีกว่าครับ เราจะมาลองชำแหละคำวิจารณ์ของพวกเขากันทีละประเด็นเลย เพื่อจะดูว่าข้อกล่าวหาที่ว่าเนี่ยมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนกันแน่ ประเด็นแรกเลยครับ คือเรื่องผลิตภาพ ฝ่ายที่วิจารณ์เนี่ยเขามองว่าการศึกษาถูกลดคุณค่าลงไปเยอะมาก กลายเป็นแค่โรงงานผลิตคนเพื่อไปป้อนระบบเศรษฐกิจเท่านั้นเอง แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็โต้กลับมาว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผลิตภาพมันไม่ใช่ผู้ร้ายนะ มันเป็นแค่แนวคิดทางเศรษฐกิจเฉยๆ ปัญหาที่แท้จริงอ่ะคือตอนที่แนวคิดเนี้ยมันถูกเอาไปใช้เป็นข้ออ้างเพื่อครอบงำความคิดเห็นอื่นๆต่างหาก มาถึงประเด็นที่สองครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ฝ่ายวิจารณ์บอกว่าสังคมเราเนี่ยถูกทำให้ตื่นกลัวเกินเหตุ กลัวการตกรถไฟ กลัวการเปลี่ยนแปลงจนเหมือนกับคนที่ต้องวิ่งบนลู่วิ่งตลอดเวลา หยุดไม่ได้ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าคุณเข้าใจผิดแล้วแหละ คือเราไม่ได้แค่วิ่งเร็วขึ้นบนลู่เดิมนะ แต่สนามวิ่งทั้งสนามอ่ะมันกำลังเปลี่ยนไปเลยต่างหาก คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่าประสบการณ์เก่าๆ ความรู้เดิมๆเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว มีคำพูดหนึ่งที่อธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เป็นของโจเซฟ ชุมปีเตอร์ที่กล่าวไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสี่ โน่นเลยนะฮะ เขาบอกว่าต่อให้คุณเอารถม้ามาต่อกันมากแค่ไหน มันก็จะไม่มีวันกลายเป็นรถไฟไปได้ โอ้โห คมมาก มันคือการบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงของเก่าให้ดีขึ้น แต่มันคือการคิดค้นสิ่งใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย คนละเรื่องกันเลย มามาถึงตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องหยุดแล้วก็ถามคำถามที่มันสำคัญกว่านั้น คือหรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรากำลังเข้าใจคำว่ามายาคติผิดไปตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า ในส่วนนี้แหละครับเราจะไปแยกแยะความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ระหว่างคำสองคำกัน ถ้าสมมติว่าแนวคิดสังคมแห่งการเรียนรู้ มันไม่ได้ตั้งอยู่บนมายาคติที่เป็นอันตรายอย่างที่เขาว่า และคำถามคือมันตั้งอยู่บนอะไรกันแน่คำตอบมันซ่อนอยู่ในการทำความเข้าใจคำสองคำนี้ครับ คำแรกนะครับคือมายาคติทางสังคม คืออยากให้ลองนึกภาพว่ามันไม่ใช่คำโกหกนะฮะ แต่มันเป็นเหมือนอากาวใจที่ยึดสังคมเอาไว้ด้วยกัน เป็นเรื่องเล่าที่คนในสังคมแชร์ร่วมกันเพื่อสร้างระเบียบ สร้างความเข้าใจตรงกัน มันคือรากฐานที่ทำให้สังคม มันเดินหน้าไปได้โดยไม่พังทลายลงมาซะก่อน ทีนี้มาดูอีกคำหนึ่งครับ อุดมการณ์คำนี้แหละครับที่มักจะเป็นตัวร้ายในเรื่องต่างๆ มันคือการบิดเบือนวาทกรรม บิดเบือนความจริงเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มเท่านั้น ถ้ามายาคติเมื่อกี้เปรียบเหมือนกาวที่ยึดเราไว้ด้วยกัน อุดมการณ์ก็เหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับผลประโยชน์ของคนอื่น เห็นความต่างชัดเลยนะครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องทฤษฎีในตำราหรือเปล่าคำตอบคือไม่เลยครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แค่ปีเดียวนะครับ ผู้ใหญ่ชาวอเมริกันมากถึง เจ็ดสิบหก ล้านคน เจ็ดสิบหก ล้าน หรือคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรผู้ใหญ่ทั้งหมด เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ คือมันเพิ่มจาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ สี่ ปีเองนะฮะ นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่ใครไปบังคับได้ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองจากความต้องการของผู้คนจริง ๆ ถ้าอย่างนั้นอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงล่ะ ที่ผลักดันให้คนหลายสิบล้านคนต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้กันตลอดชีวิตคำตอบมันอยู่ในแนวคิดที่เรียกว่าสังคมเสี่ยงภัยครับ หัวใจของเรื่องมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แผนการของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เหมือนเป็นแผนชูชีพของเราในโลกยุคใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเร็วซะจนตามไม่ทัน หรือความผันผวนทางเศรษฐกิจโลก การเรียนรู้เลยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเอาตัวรอดไปแล้วครับ สภาวะแบบนี้แหละครับ ที่นักสังคมวิทยาเขาเรียกว่าสังคมเสี่ยงภัย ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนเนี่ยชีวิตเราอาจจะมีพิมพ์เขียวที่ค่อนข้างชัดเจนจากชุมชน จากประเพณีว่าต้องทำอะไร เรียนอะไรทำงานอะไร แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยพิมพ์เขียวที่ว่ามันจางลงไปมาก หรือบางทีก็หายไปเลย เราแต่ละคนเลยต้องกลายเป็นเหมือนสถาปนิกที่ต้องมาออกแบบและรับความเสี่ยงในชีวิตของตัวเอง และลักษณะของสังคมเสี่ยงภัยมันเป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้เลยครับ อย่างแรกเลยคือเทคโนโลยีมันทำให้เวลาและสถานที่ไม่เชื่อมโยงกันเหมือนเดิม การพบปะกันก็ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเรื่อยๆ ความผูกพันในชุมชนแบบดั้งเดิมก็ค่อยๆ อ่อนแอลง แล้วเราก็ต้องวางใจในระบบผู้เชี่ยวชาญที่มันซับซ้อนแล้วก็อยู่ไกลตัวเรามากๆ และสุดท้ายคือทุกอย่างเลยครับ ทุกโครงสร้างทางสังคมสามารถถูกตั้งคำถามได้ตลอดเวลา และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ในโลกใบใหม่แบบนี้เนี่ย การเรียนรู้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหางาน หรือการ upskill อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือกระบวนการในการสร้างตัวตนของเราขึ้นมา เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฟังมุมมองจากทั้งสองฝ่ายมาพอสมควรแล้ว ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ตกลงแล้วสังคมแห่งการเรียนรู้เนี่ย มันเป็นโครงการที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ หรือว่าควรจะโยนมันทิ้งไปดี พอเราลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าแนวคิดสังคมแห่งการเรียนรู้มันยังไม่สมบูรณ์แบบ มันมีช่องโหว่ที่อาจจะถูกฉกฉวยไปใช้เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทหรือการเมืองได้จริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน แนวคิดนี้มันก็พยายามที่จะตอบโจทย์ความท้าทายที่แท้จริงของโลกยุคใหม่ที่เรากำลังเผชิญอยู่ ดังนั้นการล้มเลิกแนวคิดนี้ไปเลยเนี่ย อาจจะอันตรายกว่าการที่เราพยายามช่วยกันสร้างมันให้ดีขึ้น ให้มันมีมนุษยธรรมและเป็นธรรมสำหรับทุกคนมากขึ้น มันทำให้นึกถึงคำพูดของไอแวนอิลิชที่เคยกล่าวไว้ว่า อนาคตที่พึงปรารถนาขึ้นอยู่กับการที่เราจงใจเลือกชีวิตแห่งการลงมือทำมากกว่าชีวิตแห่งการบริโภคอ่านี่อาจจะเป็นหัวใจที่แท้จริงของสังคมแห่งการเรียนรู้เลยก็ได้นะครับ คือการเลือกที่จะเป็นผู้สร้างไม่ใช่แค่ผู้เสพความรู้เพียงอย่างเดียว และสุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อ อาจจะไม่ใช่ว่าเราควรจะเรียนรู้อะไร แต่คือในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนไปข้างหน้าแบบไม่เคยหยุดนิ่งแบบนี้ ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเป็นการที่เราเลือกที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ หรือเปล่าครับ